สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับยายอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำค่ะ อันนี้เป็นอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ยาขอแนะนำเลยว่านำมาปรับปลูกประดับที่บ้านดีมากๆเลยค่ะ เป็นชื่ออโกนิมาชื่อว่าบัลลังก์เงินค่ะทุกคน บัลลังก์เงินนะคะจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเขาจะค่อนข้างใบใหญ่ใบยาวเรียวนะคะ และก็แข็งแรงนะคะลำต้นตั้งตรงนะคะ แข็งแรงมากๆ บอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบใบนะคะ อ่อนแออยากขอแนะนำบัลลังก์เงินเลยค่ะ เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างตั้งตรงใบเรียว แข็งแรง เวลาเจอลมพัดก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แตกหน่อได้เร็วมากๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ยาเพิ่งชำผ่านไปประมาณ น่าจะประมาณสักสองเดือนกว่าๆค่ะ ก็จะเริ่มมีหน่อแล้วนะคะ และยาวันนี้ยาก็มาบอกเทคนิคค่ะ อันนี้บอกกันสั้นๆ มีเป็นการแนะนำต้นไม้ไปพลางๆนะคะ หากใครจะสนใจดูลึกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยามาทำที่การชำแล้วก็ปลูกให้อีกทีหนึ่งนะคะ แต่วันนี้ยาจะมาแนะนำว่าทำยังไงวัสดุที่ใช้นะคะ ยาจะใช้มะพร้าวสับนะคะ ทุกคนเป็นมะพร้าวสับผสมกับ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยนั่นก็คือปุ๋ยคอกนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งใส่นะคะ ปุ๋ย ละลายช้า บางคนอาจจะมองว่าเออปุ๋ยละลายช้าอาจจะง่าย แต่อย่ามองว่าบางชนิดเขาค่อนข้างที่จะชอบปุ๋ยคอกนะคะ ดังนั้นบัลลังก์เงินค่ะทุกคนยาขอแนะนำว่าหากอยากให้เขาติดรากไวแตกหน่อไวนะคะสองเดือนขึ้นไปบอกเลยว่าจะเริ่มแตกหน่อนะคะ ติดรากนะคะ ตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะทุกคนให้นำมะพร้าวสับนะคะ มาผสมกับปุ๋ยคอกแค่นี้ก็สามารถชำและให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจไม้มงคลอโกนิมาราชินีแห่งไม้ใบเป็นไม้มงคลนะคะ อยากขอแนะนำบัลลังก์เงินเลยค่ะ ใครที่อยากปลูกอยากขอแนะนำเลยค่ะ ประดับไว้ที่บ้านแถมเป็นมงคลด้วยนะคะอโกนิมาปลูกไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งก็พอนะคะ อย่างเช่นรดทุกวันพุธและวันเสาร์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมไปลองสรรหาอโกนิมาบัลลังก์เงินมาปลูกกันดูนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ เป็นอโกนิมาที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน